ว่าเหลืออยู่ได้เนี่ย
ขอบคุณลูกค้านะคะ พี่เขาน่ารักมากเลย นอกจากจะมาอุดหนุนแล้วจะโทรเรียกเพื่อนให้มาช่วยซื้อสินค้าที่ร้านแล้วดูสิ เขายังซื้อของมาให้ พี่เพิ่นซื้อต้มมาให้ ซื้อต้มมาบ่พอเด้ ให้ทิปพร้อมผู้ละสองหมื่นวอน โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ตอนเพิ่นบ่มีงานเราซอยเพิ่น ซอยหางานให้เพิ่น เพิ่นก็เลยบอกว่ารู้สึกซาบซึ้งใจบ่มีเงินสักบาท หางานให้พร้อม ซื้อของกินให้พร้อมบัดนี้ พอตอนนี้เรามีงานแล้วเลยเราเลยอยากตอบแทน อู้ ตาฮักหลายขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับน้ำใจในครั้งนี้ โอ้ บ่ได้อยากหวังให้เลามาตอบแทนบุญคุณเดะ แต่ว่าแฮ่งเบิ่งพู้นน่ะ เลาบอกว่า อั่น บุญคุณต้องทดแทนพะนะเลาว่า เราช่วยเหลือเลาในยามที่เลาบ่มี เลาเลยอยากช่วยเหลือคืน ป๊าด ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ